โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ มาทัวร์ใช่ไหมคะ ทัวร์วนอุทยานกับทีมสภาวัฒนธรรม ตอนนี้เรามีพิธีกรร่วมนะคะคือคุณคุณแม่โคมทองนะคะ
ดูด้วย ดูด้วยดูด้วย ค่ะ
ค่ะนี่คือทีมของเราเดี๋ยวเราจะพาสาวๆพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ไปปั่นจักรยานกัน
ปั่นจักรยานเพื่อจะไปดูต้นมะคำป่านะคะต้นไม้ประจำอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สาวๆก็ของเราก็กำลังตื่นเต้นกับการเลือกจักรยาน
พ่อบอ
โอเค คุณแม่อารีพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะสู้ค่ะสู้สู้
เสื้อสวย สู้นะคะ เสื้อสวยมาก คุณแม่เสถียร
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ อ่ะนะคะ ทุกคนส่งเสียงหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะ
สู้สู้
สู้ๆ เราจะปั่นจักรยาน
แกงขายแม่เลี้ยงเนี่ย
อ๋อค่ะ
แกง
ค่ะค่ะ เป็นวิดีโอพูดเลยค่ะ ทุกคนพูดได้เลย
สู้
ค่ะ
สู้กับอะไร
ค่ะ
มานี่มานี่คนนี้สู้อยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้ท่านเลขาคนสวยของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วจักรยานจังล่ะคะ
แล้วก็มาค่ะ
โอเค วันนี้ทุกคนสดใสมากเลย ท่านประธาน
ไปที่มะคำป่าค่ะ
อาถามหน่อยวันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
ที่ดอกประจำเมือง
เราจะไปไหนกัน
อ่า
เราจะไปดูมะคำป่า
ชมป่าค่ะไปดูต้นมะขามป่าค่ะ
ไปดูอะไรอีกคะ
ไปดูต้นมะขามป่าค่ะ ไปดูต้นมะขามป่าสวย
ค่ะ
สะพานแขวน
สะพานแขวนด้วยนะคะ
แม่ละมุนสู้หน่อย
<laughs>
สู้
ปากซีดไปนิดนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นจักรยานค่ะ เพื่อที่จะไปดูต้นมะคำป่าไม้ประจำอำเภอของเรานะคะ ซึ่งท่านหัวหน้าวนอุทยานบอกว่าเป็นต้นที่ ใหญ่ที่สุดที่มีณตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ที่จะได้เห็น ไปละค่ะ ตามกันมาเรื่อยๆนะคะ นี่คือเส้นทาง ที่เรากำลังจะเข้าไปสู่ ไม้ประจำเมืองของเรานะคะ หลายคนนะคะ ยังจะไม่เคยเห็นรวมถึงตัวดิฉันด้วยว่า ต้นที่ใหญ่ที่สุดของมะขามป่านี่จะใหญ่ขนาดไหน มาเรื่อยๆค่ะ ไปเลยค่ะ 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 มาแล้วนะคะ เราเข้ามาเห็นต้นมะคำป่าตัวเป็นๆนะคะ ต้นไหนคะพี่โย นี่นะคะ ต้นมะคำป่า มาถึงแล้ว ตอนนี้ต้นใหญ่ประมาณนี้มีกี่ต้นคะพี่โย
อ่าประมาณยี่สิบต้นครับ
ค่ะ
แต่ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่เราแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังคุยอยู่กับหัวหน้าวนอุทยานนะคะ พี่โยของเรานี่เอง พี่โย พูดเกี่ยวกับต้นมะคำป่าที่เรามีหน่อย
อ่านะครับอ่าสำหรับต้นต้นที่เราเห็นนะฮะคือต้นมะคำป่านะครับ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายชื่อนะครับชื่อพื้นเมืองก็มีค่อนข้างหลายชื่อมะคำไก่ก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าต้นไม้ชนิดนี้จะอยู่ในพื้นที่เราประมาณอ่าต้นใหญ่ๆจริงๆที่เป็นแม่พันธุ์จริงๆมันมีประมาณยี่สิบต้นนะครับแต่ต้นขนาดเล็กรวมๆแล้วน่าจะประมาณเกือบร้อยนะครับอ่ามีเฉพาะในพื้นที่เราที่เดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในโซนของจังหวัดมหาสารคามครับผม
ค่ะ นี่สาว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 ๆของเรากำลังตื่นเต้นกับต้นมะคำป่านะคะ สาวสาวตื่นเต้นกันมาก และยิ่งสดใสเพราะมีชายหนุ่มมาถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ <laughs> โอเค <laughs> เป็นไงคะ เห็นต้นมะคำป่าไม้ประจำเมืองเรารู้สึกยังไงคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ชื่นใจจนกระทั่งอยากจะไหว้ต้นมะคำป่า
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ไงไงใครใครยอมรับแบบไม่ต้องอายเลยนะ อยู่มาจนป่านนี้เพิ่งเห็นต้นมะคำป่าครั้งแรกยกมือเลยค่ะ ใช่ไหมคะ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก เป็นบุญตา
ครั้งแรก
โอเค
อ่า
ค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวๆเราตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ มีใครจะกล่าวอะไรบ้างไหมคะค่ะ
ต้น ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก เราเพิ่งจะได้เห็นค่ะ
ค่ะ อ่า ว่าไงคะคุณแม่
แต่อยากเห็นดอกมันไงลูก
รู้สึกยังไงคะ
ตอนไหนนะ ดีใจมากเลยโดยเฉพาะหมอมารวม
<laughs> ดีใจเนาะมาเห็นมา
ตื่นเต้นจังค่ะ
บ้านเรา
ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้ตื่นเต้น
ต้นนั่นก็แม่น
เป็นครั้งแรกที่เห็นต้นมะคำป่าตื่นเต้นมาก
จังเลยเป็นครั้งแรก บอกอย่าง บอกอย่าง
เออ
อันนี้ก็ลูกเพชรแจงส่งมาให้
ค่ะ
ให้แม่
ตื่นเต้นจังเลยค่
ตื่นเต้
ค่
น
ะ
อยากอยากมองนานๆ
ะ
ไม่อยากจะจากเจ้าไปเลย
เนอะ
แต่อยากเห็นดอกมากมาก
ไม่อยากเห็นด้วย
ดอกคงต้องรอประมาณกันยานะคะ
อ๋อใกล้แล้วตัวนี้เพราะอย่างนั้นช่วงกันยา
เว้ย เดือน
ไม่
เราต้อง
กันยาเขามาเด้อ
ไม่แต่แต่
เราต้องชวนกันมาอีก
เถ่าเด้อ
<laughs> เขาหวงเขาหวง
เราไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นเรามานี่
มีส่วนร่ว
แต่ว่างขาเบาน้ำด้วยน่ะ
เขาหวงเขาหวง โอเคค่ะ หลังจากที่ไปดูต้นมะคำป่าต้นใหญ่สุดที่มีอยู่ในวนอุทยานโกสัมพีแล้ว เราก็จะปั่นจักรยานกลับนะคะ ก็จะปั่นกลับมาเรื่อยๆ เพื่อไปที่สำนัก สำนักงานของวนอุทยานค่ะ ก็ เหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าอากาศดีมากวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่มีแดดเลย เพราะว่า เมื่อตอนเช้าฝนเพิ่งตก ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็ นี่คือทรัพยากรของอำเภอเรานะคะ จริงๆไม่ใช่สิ่งใหม่นะคะ มีมานานแล้ว ค่ะ ก็ รอลูกหลานชาวโกสมนะคะ มาร่วมมือร่วมใจกันพัฒนา แล้วก็ มาสร้างทรัพยากรที่เรามีในมือ ให้มีคุณค่านะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ